นะครับมาตอนหกสิบห้านะครับจะเล่าเรื่อง ยิ่งใหญ่นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับรับรองเรื่องนี้นะครับ ไม่น่าจะมีคนเคยเล่านะเพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับที่ผมนะครับได้รับฟังมาเองนะครับ จาก จากพี่แท็กซี่ท่านหนึ่งนะครับผม เรื่องเนี้ยก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วล่ะ คือ ตัวผมเนี่ย ได้นั่งแท็กซี่ ตอนนั้นจากสายใต้ขึ้นมานะครับ ผมพบว่าพี่แท็กซี่ท่านเนี้ย มีรูปของหลวงปู่ดู่เนี่ยติดเต็มรถเลย ทั้งพระเพระ มีประคำมีสารพัดนะครับห้อยอยู่เนี่ยเกือบยี่สิบกว่าชิ้นน่ะ เต็มไปหมดเลย ผมก็ถามว่า พี่ ทำไมพี่ ถึงศรัทธาหลวงปู่ดู่มากนักพี่คนนี้ก็บอกว่าเขาก็บอกตรงๆเลยว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคุณรู้ไหม หลวงปู่ดู่ที่วัดสะแกนี่ไม่ธรรมดาท่านเหาะได้นะ ผมถามว่าเอ้าแล้วพี่พี่ไปเห็นเองหรือว่ายังไงผมก็ขำอ่ะนะ เออ ผมเอาเดี๋ยวพี่ลองอธิบายให้ผมฟังสิท่านเหาะได้อะไรยังไงครับพี่ พี่บอกว่าใจเย็นน้องพี่เล่าให้ฟัง คือบ้านพี่อ่ะอยู่เมืองกาญ และทุกเข้าพรรษาเนี่ยจะมีพระองค์หนึ่งเนี่ยมาบิณฑบาต ป้าแกแม่แกเนี่ยก็จะเป็นขาประจำนะครับผงข้าวบิณฑบาตเนี่ย ใส่บาตรพระเนี่ย องค์นี้จริงๆเขาก็ตักหลายองค์อ่ะ คือค่อนข้างจะเป็นประเพณีเหมือนบ้านผมทางภาคใต้เหมือนกัน จำได้ไหมที่ผมเล่าว่าบ้านผมเขาก็ต้องตักบาตรโดยเฉพาะในช่วงพรรษาเนี่ย ให้พระบวชใหม่แม่ชีหรือน้องเณรเนี่ยโดยเฉพาะช่วงพรรษาเนี่ยสำคัญนะครับ บ้านแกก็จะทำบ้านผมนะคล้ายๆกันคือ ต้องตักบาตรให้ครบทั้งพรรษาเลยอ่ะ แกเนี่ยก็เคยได้ตักบาตรคือขนผลไม้บางครั้งเนี่ยแกก็เคยขนข้าวขนของหรือผลไม้เวลามันเยอะเกินเนี่ยนะป้ากับแม่แก ถือไม่หมดเนี่ยแกก็จะต้องเป็นคนยกของเนี่ย แต่ก่อนแกก็ไม่สนใจหรอก แกก็ตักบาตรผ่านมาสองสามปีเพราะว่าแกก็บอกว่าแกก็จำไม่ได้หรอกว่าพระองค์ไหนเป็นองค์ไหนอ่ะ แต่ มันจะมีอะไรพิเศษอยู่อย่างหนึ่งแกบอกเดี๋ยวแกจะคุยฟัง แกบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย ป้าแกเนี่ยก็เหมือน เอ่อเป็นโรคอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะไม่แน่ใจว่า เอ่อล้มลงแล้วหลังเนี่ย เอ็นมันจมหรือยังไงก็ไม่รู้ก็ ไปนวด หลายที่ เอ่อหลายรอบเนี่ย ก็ไม่หายแล้วมันตึงขึ้นเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าพี่แกบอกว่าเหมือนกึ่งจะเป็นอัมพฤกษ์อ่ะ แกก็พยายามตะเวนรักษา คราวเนี้ย มีคนบอกว่า ในสมัยนั้นนะฮะ ที่อยุธยาเนี่ย มีพระเก่งองค์หนึ่ง ที่วัดสะแกเนี่ย อำเภออุทัยให้ไปหาเพราะท่านจะมียายาสมุนไพรเกี่ยวกับ หลายโรคเอ็น เส้นตมนะครับเอ็นตึงนะครับหรืออัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยไปลองถามท่านได้เพราะว่า มีคนแถวการเนี่ยไปแล้วก็หาย เหมือนเป็นอัมพาตครึ่งตัวด้วยซ้ำมั้งสมัยนั้นน่ะแล้วหายก็ว่า เอออาการของป้าแกเนี่ยเหมือนจะหนักแต่คงไม่หนักมากเท่าอัมพาตหรอก แกก็เลย จัดรถไปหา หลวงปู่เนี่ย คือหลวงปู่ดูเนี่ยนะที่วัดสแก พอแกไปกับแม่แกญาติแกไปปุ๊บเดี๋ยวเอ้า หลวงพ่อหลวงพ่อที่ไปบิณฑบาตที่เมืองกาญนี่ หลวงปู่ก็เงียบแล้วลูกศิษย์สมัยนั้นก็ ที่ได้ยินก็บอกว่า คือหลวงปู่เนี่ยไม่ได้ออกไปไหนมานานแล้วท่านอยู่วัดเนี่ยท่านไม่ได้ไปไหนป้าแกแม่แกตัวแกก็บอกว่า จะไม่ใช่ได้ยังไงก็ตักบาตรมาเนี่ยพรรษาสี่แล้วเห็นเป็นประจำเลยเขาก็บอกว่าเฮ้ยจำผิดหรือเปล่า จำเออน่าจะจำผิดองค์แล้ว แกก็เงียบ แต่พวกแกจำได้แล้วคราวนี้แกเนี่ย ก็ให้หลวงปู่นะรักษาก็คือหลวงปู่ก็ให้ยาให้อะไรมาประมาณเนี้ย หลวงแต่ตอนนั้น แกบอกว่าหลวงปู่ไปบิณฑบาตเนี่ยหลวงปู่ก็ท่านก็นั่งเงียบเลยนะ หลวงปู่หลวงปู่ดูท่านนั่งเงียบเลย อยู่ท่ามกลางสานุศิษย์ท่านเงียบเลยท่านก็ไม่พูดอะไร คราวเนี้ย แกก็ต้องไปรับยาหมายถึงว่าพออาการดีขึ้นนะแกกับแม่แกก็ต้องไปรับยา หลวงปู่ก็จำได้แล้วก็ท่านเนี่ยก็มี ในบางครั้งเนี่ย คือมีโอกาส แค่ แกกับญาติอะแล้วก็หลวงปู่ แม่แกนะก็ถามหลวงปู่แต่อีฉันจำได้จริงว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นคนไปบิณฑบาตที่เมืองกาญ เพราะเห็นจริงๆ ท่านก็บอกว่า ท่านก็บอกแต่เพียงว่า โยมอย่าไปเล่าให้ใครฟังเนาะ เรื่องที่เคยเจออาตมาที่เมืองกาญนะ <laughs> ผมผมฟังแล้วผมก็ขำไปด้วย ผมก็ถามว่า ถ้าถามตรงๆว่าทำไมพวกคุณถึงแน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ดูอาจจะจำผิดองค์ก็ได้นึกออกไหมผมก็ถามมา แกก็บอกว่า จริงๆสิ่งที่คุณพูดมาก็มีเขานะ แต่ คุณสังเกตอะไรไหม ป้าผมแม่ผมเนี่ย และตัวผมเนี่ยที่จำได้เป็นหลวงปู่ดูนะ นอกจากหน้าตาแล้วอะ ที่ฝ่ามือท่านเนี่ยจะสักเป็นผีเสื้อ จะมีรอยสักที่เหมือนผีเสื้อน่ะ เวลาเอ่อท่านอุ้มบาตรเนี่ยมันจะเห็นชัด แกก็ยังแปลกใจเลยพระองค์อื่นเนี่ยไม่มีลักษณะนี้ แล้วพอได้อยู่ใกล้ๆแล้วเหมือนที่ท่านเรียกไปอ่ะแล้วท่านบอกว่าเออ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่าไปเล่าให้ใครฟังเรื่องนี้ อย่าบอกให้ใครฟังให้รู้กันแค่นี้ อันนี้นะครับก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะ ตัวผมเนี่ยไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยใน สิ่งที่พี่ท่านนี้เล่าเพราะว่า ถ้ายังจำได้นะครับ ผมพบปรากฏการณ์พิเศษของหลวงปู่ดูนะที่กับหลวงพ่อฤาษีที่นั่งไปช่วยที่วัดบางแก้วผดุงธรรม ตอนที่ไปขังตนปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่เปลื้องนะฮะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆช่วยผมซื้อนิดนึงหนังสืออีบุ๊กคืออย่างนี้ หลายท่านเนี่ยคาใจ คาใจในการปฏิบัติพระกรรมฐานอันนี้พูดตรงๆคนที่จะอธิบายถึงความ เก่งกาจของหลวงปู่ดูเนี่ยคุณจะต้องไปฟัง ฟังหลวงปู่เปลื้องเนี่ยพูดถึงหลวงปู่ดูฟังหลวงปู่เปลื้องท่านอาจารย์มหาเมฆเนี่ยพูดถึงหลวงปู่ดูหลวงพ่อฤาษี หรือวิชาธรรมกายของหลวงพ่อวัดปากน้ำคุณนึกออกไหม คือการฟังใครเนี่ยคุณจะต้องคนนั้นน่ะต้องเป็นกลางจริงมีความรู้มีคุณธรรมจริง ได้ขายญาณทัศนะซึ่งแม่นยำและชัดเจนจริง และท่านจะต้องแตกฉานเข้าถึงสภาวะพระกรรมฐานจริง เพราะว่ามีหลายท่านแม้แต่ญาติผมเองเนี่ยอย่างที่เรียนที่เป็นปริญญาเก้าบวชมาเกือบยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีเป็นปริญญาใหญ่โตเนี่ยพอสึกออกมาแล้ว ด่าพระประจานพระทั้งธรรมยุทธ์ทั้งมหานิกายเลย คือเขาบอกประมาณว่าอย่าว่าแต่อริยะเลยแค่พระซึ่งอภิญญานะก็เป็นเรื่องโกหกแล้ว เรื่องหลอกลวง แค่อภิญญาธรรมดาหรือพระองค์นู้นอันนี้ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเขาบวชมาตั้งนานนะยี่สิบกว่าปีเขาไม่เคยเจออันนี้จริงๆก็มันก็เรื่องของเขานะนึกออกไหมแต่เหมือนว่าพอเขาเข้ามาบ้านผมแล้วเห็นรูปหลวงปู่ดูเห็นรูป ท่านอาจารย์เทศหลวงปู่ขาวพระอาจารย์มั่นหรือหลวงพ่อฤาษีแล้วเขาของขึ้นไงนึกออกปะ ผมอยากจะบอกว่ากรรมฐานน่ะ ไม่ได้มีใครหรือวัดไหนวัดหนึ่งหรือ ครูบาอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งซึ่งจะอธิบายได้ทั้งหมดเพราะว่าศาสนาเป็นของส่วนรวม บางอย่างเนี่ยเกี่ยวกับหลวงพ่อฤาษีท่านอาจารย์เทศหรือหลวงปู่ดู่ผมพูดหมดไม่ได้ในนี้นึกออกไหม คือเห็นหลายเจ้าคอมเมนต์รู้สึกเขาครั่นเนื้อครั่นตัวเหลือเกินเนาะ ฟังพวกเจโตวิมุตติน่ะซึ่งจริงๆเนี่ยเขาต้องยอมรับในความหลากหลายหรือเปล่าเพราะว่ากรรมฐานเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนไว้นะถึงสี่สิบกองนึกออกไหมครับ คนเรานะความสามารถไม่เท่ากันอธิวาสนานะครับวิธีการปฏิบัติเนี่ยก็ชอบแตกต่างกัน นะครับมีทั้งราคะจริตศรัทธาจริตนะครับมีสารพัดสารเพ พุทธจริตก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมเราจะต้องเชื่อในสายปล่อยวางสายเดียวอย่างที่พวกเขาเชื่อนึกออกปะ ทำไมเขาไม่เชื่อว่าไม่มีใครครอบครองสัจธรรมหรือความยิ่งใหญ่ของ ทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหรือธรรมะหรือปรมัตถธรรมได้ ไม่มีใครหรอกครับเป็นไปไม่ได้เนาะ บางคนผมเห็นคอมเมนต์แล้วก็ทั้งขำทั้งตลกอ่ะอยากจะบอกว่า เหมือนโจมตีพวกที่มีวัตถุมงคลห้อยวัตถุมงคล คืออยากให้อ่านก่อน เข้าไปอ่านก่อนนะครับ คือประสบการณ์เนี่ย รับรองว่าผมมีคำอธิบายอ่ะซึ่ง ซึ่งให้ปัญญา รับรองว่าไม่มีการสนทภายใครอ่ะ เชื่อได้อย่างนั้นนะเพราะว่าที่สุดแล้วนะเราจะต้องเอาเหตุผลแล้วก็ประสบการณ์ซึ่งไม่เหมือนกันอ่ะมาเอามาคุยกัน เพราะอย่างที่เรียนเนี่ยหลวงปู่ดูน่ะไม่ได้มีแค่นี้ไม่ได้มีดีแค่นี้พูดตรงๆทั้งหลวงปู่ดูหลวงพ่อฤาษีแล้วก็ ครูบาอาจารย์สายพระอาจารย์มั่นหรือวิชาธรรมกายเนี่ยนะครับหลวงพ่อสดเนี่ย ซึ่งหลายท่านเนี่ย หลายท่านที่โจมตีวิชาธรรมกายอ่ะ เขาไม่ได้อยู่เหตุในเหตุการณ์ไง คือจริงๆท่านอาจารย์มหาเมฆเนี่ยท่านอยู่ในเหตุการณ์ซึ่ง ตอนที่ หลวงพ่อวัดปากน้ำไปแก้กรรมฐาน ที่วัดมหาธาตุ แล้วทำไมหลวง พ่อมหาเมฆเนี่ยหรือหลวงปู่หลวงปู่มหาเมฆนั้นแนะนำให้ ให้เจริญให้ฝึกวิชาธรรมกายด้วยถ้าวิชาธรรมกายเป็นวัสดุชำรุดคุณนึกออกปะ ซึ่งหลายๆคำตอบเนี่ย ท่านอาจารย์มหาเมฆนะท่านเห็น ท่านเห็นในญาณในญาณทัศนะของท่านว่าต่อไป ศาสนาเราเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างท่านก็จะให้คำตอบ ท่านบอกวัดนั้นวัดนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะมันจะพ่วงมาถึงวิชาธรรมกายทั้งหมดท่านก็จะอธิบายถึงวิชาธรรมกายให้ฟัง นะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ คือผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันอ่ะถ้าหลายคนเนี่ยอ้างว่า คือไม่ฟังครูบาอาจารย์ในฝ่ายเจโตวิมุตติไม่ว่าสายพระอาจารย์มั่น นะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับจะไม่ฟังเลยทั้งหมดเนี่ย ไม่ฟังหลวงพ่อฤาษีไม่ฟังหลวงปู่ดูอันนั้นก็เป็นเรื่องของท่านนะ แต่ความจริงมันก็คือความจริงนะเพราะความจริงเองมันก็มีหลายมุมมองนึกออกไหม ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่าท่านเหล่านั้นที่เข้ามาเมาส์บ้างวิพากษ์วิจารณ์ครูบาอาจารย์เหล่านี้จะเก่งเท่าหลวงปู่เปลื้องหรือหลวงพ่อมหาเมฆวัดป่าขวางอ่ะผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยจะอธิบายในหนังสือนี้ทั้งส่วนที่เป็นปรมัตถ์ นะครับที่ชอบปรมัตถ์ชอบวิปัสสนาล้วนเนี่ยแท้จริงการปฏิบัติพระกรรมฐานอ่ะในทุกสำนักมันมีจุดอ่อนคุณ มันมีจุดอ่อนทุกอันแหละไม่ว่าคุณจะปฏิบัติแบบไม่รู้ไม่เห็นแล้วบอกว่าการรู้การเห็นเป็นกิเลสจริงๆไม่ถูกนะ ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่า ถ้า นิวรณ์ไม่ดับจริงเนี่ยวิชาไม่เกิดนะคุณ วิชาทั้งหมดเนี่ยจะเกิดนิวรณ์ต้องดับก่อนแม้จะดับชั่วคราวแต่ต่างจากพวกไม่รู้ไม่เห็นที่นึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจและเข้าถึงเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ยท่านอาจารย์มหาเมฆเคยบอกว่าการรู้ว่าตัวเองเข้าใจอาจจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับ เพราะการเข้าใจเนี่ย อาจจะบังปรมัตถธรรมตัวจริงนะ อาจจะบัง การเข้าถึง ความเข้าใจของคุณน่ะ แต่อันนี้มันก็ช่วยไม่ได้อะเพราะว่าคือถ้าเราไม่รับฟังสายอื่นสายธรรมปฏิบัติสายอื่นครูบาอาจารย์ซึ่งหวังดี จริงและไม่มีผลประโยชน์อะไรเนี่ยเพราะว่าหลวงปู่เปลื้องกับท่านอาจารย์มหาเมฆก็เป็นสายธรรมยุทธ์นึกออกปะ จะค่อนข้างจะเป็นธรรมยุทธ์ซึ่งปฏิบัติพระกรรมฐานอีกองค์หนึ่งชุบยุบสายยุบหนอพองหนออย่างเงี้ยอีกองค์หนึ่งก็ พิจารณาม้างกายเหมือนสายท่านอาจารย์มั่นเหมือนท่านอาจารย์หลุยหลวงปู่ชอบอย่างเงี้ย คือผมว่าท่านเป็นกลางที่สุดนะสององค์นี้แล้วพูดถึงวิชาธรรมกายพูดถึงหลวงปู่ดูพูดถึงหลวงพ่อฤาษีไว้อย่างน่าฟังเนี่ย เออแล้วให้ข้อคิดอะไรในการปฏิบัติพระกรรมฐานนะครับ ไว้หลายอย่าง แม้แต่การใช้วัตถุมงคลอันเนี้ยฝากเพื่อนๆไว้ด้วยกันละกันเพราะว่ามันจะมีความลับทั้งวิชาของหลวงปู่ดูเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าต่ออีกหลายเรื่อง อย่างน้อยเรื่องหนึ่งที่ท่านเคยเล่า ถึงวิชาธรรมกายและเชื่อมกับวิชาของหลวงปู่ดูซึ่งซึ่งท่านเคยเล่าเรื่องของมารโลกนะครับ อันเนี้ย ที่ท่านบอกมารโลกมีจริงมันจะมีเป็นอีกภพหนึ่งเลยที่ส่งวิชามาเนี่ย ทำลายล้างนะครับทั้ง สัตว์โลกขันธวโลกอะไรประมาณเนี้ย ตลอดเลยมีการสู้รบตบมือ ผมฟังสมัยนั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะเพราะผมผมผม รู้จักหลวงปู่ดูเพราะเป็นพระวิปัสสนานึกออกไหม แล้วท่านเล่าถึงวิชาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูซึ่งละเอียดไม่แพ้วิชาธรรมกายท่านก็เล่าการใช้รัตนจักรทั้งเจ็ด คือสมัยนั้นมันไม่มีคนทำได้ให้เห็นไงผมก็ได้แค่รับฟังแต่มันจำแม่นเพราะมันเรื่องมันแปลกและผมชอบของแปลก จนเมื่อ อุบาสิกา ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดกับผมเนี่ยฝึก ซึ่งท่านอาจารย์มหาเมฆก็เสียไปแล้วเกือบยี่สิบปีอ่ะเนาะ มีครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้เล่าเรื่องโคตรแปลกให้คุณฟังว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ย มีผู้สนใจในวิชาธรรมกายมาถาม ว่าจะฝึกวิชาธรรมกายอะไรที่ไหนดีเมื่อหลายปีก่อนนะ อุบาสิกาท่านเนี้ยสายหลวงปู่ดู่ซึ่งฝึกแล้วเก่งมากจนหลวงน้าสายหยุดบอกว่าโอ้โหท่าน ท่านไปไกลลิบลับอ่ะ ท่านก็ได้ แนะนำ ผู้สนใจในวิชาธรรมกายกลุ่มนั้นถึงท่านอาจารย์ตรีธาเนียมขำถึง เจ้าคุณวีระนะครับอาจารย์ของหลวงป๋าแล้วก็พระมหาเสริมชัยคือหลวงป๋าเนี่ยที่ราชบุรีให้ฟังผมก็งง ว่าเอ๊ะ ทำไมอุบาสิกาท่านเนี้ยรู้จักสามองค์นี้ได้ไงเพราะว่า คือท่านไม่เหมือนผมไงเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยอ่านหนังสือเยอะรู้เยอะท่านแค่ ปิดห้องภาวนาอย่างเงี้ยไม่สนใจใครอะไรประมาณเนี้ยอยู่ที่ภาคใต้คือท่านก็ไม่สนใจใครนะ แต่การแนะนำครั้งนั้นน่ะ รู้สึกว่าผู้ที่สนใจธรรมกายกลุ่มนั้นเขาค่อนข้างอาจจะเขาอาจจะมีคำตอบมีอาจารย์หรืออะไรของเขาเขาก็ เหมือนจำกึ่ง ไม่พอใจในคำตอบแต่ท่านอุบาสิกานั้นก็ท่านก็ไม่ว่าอะไรนะ เอ่อหลังจากเขา จากไปแล้วเนี่ยผมเองก็แบบ คุณแม่นะ ทำไมคุณแม่ท่านเหมือนเหมือนแนะนำอ่ะ เหมือนนึกออกไหมแนะนำกับ กับคนที่ไม่ควรจะได้ยินเรื่องดีๆอ่ะเราก็เราก็ขุ่นนะนะเพราะว่า เราก็สงสารนะสงสารคุณแม่ท่านซึ่งหลายคนเขาเขาก็ชักสีหน้าหรือหรือหรือไม่พอใจในคำตอบ คุณแม่ก็ก็ก็คุยให้ฟังว่า หนึ่งการคุยให้ฟังเนี่ยนะ หรือการพูดเรื่องจริงเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้อวดตัว เขาเองนะมาถามอยากได้ธรรมกายอยากได้วิชาจริงอยากเดินวิชาถูกต้องเนี่ยว่าไปฝึกกับใครคือกลุ่มเขาเน่ะเป็นคนมาถามนึกออกไหม ถ้าเขามาถามเรื่องจริงแล้วเรารู้เรื่องจริง แล้วเราไม่บอกความจริงกับเขาเนี่ย อันนี้โทษจะเกิดกับเรา ในเมื่อเขามาถามอยากรู้เรื่องจริงถึงแม้ว่าเขาเอาจากปากอย่างใจอย่างเรืออะไรอันนั้นก็ สุดแล้วแต่เขา คุณแม่บอกว่าท่านก็บอกได้แค่เรื่องจริงผมก็สงสัยว่าแล้วคุณสามท่านเนี่ย ได้วิชาจริงหรือเก่งจริงได้ออกไหม คุณแม่ท่านก็ก็ตอบว่าเพราะว่าท่านนั่งสมาธิเดินวิชาแล้วละเอียดไปกับหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดูเนี่ย ไปพบเนี่ย ไปพบอาจารย์ตรีธาเนียมขำไปพบ เจ้าคุณวีระเนี่ย ที่สมัยท่านท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์อยู่วัดปากน้ำแล้วก็ เจอหลวงป่าเนี่ย อยู่ในกลางเหมือนสมรภูมิรบของธรรมธาตุเลยอ่ะอยู่ที่พระกัมมารประลองวิชา ท่านบอกว่า สามคนเนี้ยไปถึงสุดละเอียดในนั้นจริงๆเพราะว่าท่านเดินวิชาไปแล้วพบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนฟังเนี่ยในเมื่อมาถามเองท่านก็ต้องบอกเรื่องจริง เพราะว่า คนที่มาถามอ่ะ กลุ่มนั้นเนี่ย อาจจะมีสองคนสามคนเขาไม่พอใจในคำตอบแต่ คนอื่นที่มาเนี่ย ถ้าเขาคิดได้ คนที่อยากฟังเรื่องจริงมันก็ต้องมี แล้วเขาคิดได้ไปหาหลวงป๋าไปหาอาจารย์ตรีธาเนียมขามไปหา เจ้าคุณวีระเนี่ย แล้วได้วิชาจริงคุณแม่ก็จะได้พลอยอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในฐานะให้ธรรมทานและเล่าเรื่องจริงไปด้วยอันเนี้ยน่าคิด เนี่ยสิ่งเนี้ยน่าคิด เพราะคุณแม่บอกว่าพวกที่ชาล้นแก้วหรือแกล้งมาลองภูมิ มันก็ต้องมีหรือพวกที่ ฟังแล้วเนี่ย เหมือนนิสัยไม่ดีชอบโต้เถียง หรือแอบจะ เหมือนเนรคุณคนให้ความรู้มันมีอยู่แล้วแหละพวกประเภทเนี้ยแต่เราเนี่ย หน้าที่ของเราหรือหน้าที่ของผู้รู้หน้าที่ของคนที่รู้จักคนจริงเนี่ยเราก็ให้ความเมตตาในระดับหนึ่ง เขาจะคิดได้หรือคิดไม่ได้อันนั้นก็คือมันเรื่องของเขาแล้วอะเพราะใครทำอะไรมันก็ได้อันนั้นแต่เรามีหน้าที่พูดและเล่าเรื่องจริงที่เป็นจริง เราให้โอกาสเขาแล้วเขาไม่รักษาโอกาสมันก็เรื่องของเขาแล้วล่ะ อันนี้นะครับเรื่องนึง และเรื่องที่ ในหนังสือเนี่ย ซึ่งที่ผมจะเขียนเล่าเพราะบอกแล้วว่าบางอย่างนะผมเขียนเล่าหมดไม่ได้ไงเดี๋ยวก็ มันจะ มันมีหลายประเด็นไงจริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันจะเกี่ยวกับ ซึ่งมีคนเนี่ยเคยพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าวิชาธรรมกายมโนมยิทธิวิชาธรรมะเปิดโลกของเขาสมโพธิหรือแม้พระอาจารย์มั่นซึ่งไปพบพระอรหันต์ในนิพพานเนี่ย หรือแม้แต่ของวิชาหลวงปู่ดูเองเนี่ยผมก็เคยได้ยินมาเอง มีปริญญาเก้าเนี่ยที่เขาศรัทธาในสายปล่อยวางบางสายเนี่ยเขาไม่พอใจ เออไม่พอใจทั้งครูบาอาจารย์เหล่านี้และท่านอาจารย์มหาเมฆซึ่งท่านจะแนะนำบ่อยๆว่า ให้ไปหาท่านอาจารย์เทศ หลวงพ่อฤาษีหลวงปู่ดูนะครับในตอนนั้นน่ะ เออเพื่อฟังธรรมะ มหาปริญญาเก้าหลายองค์เนี่ยซึ่งจัดกฐินกันมาเขาเรียกว่ากฐินนอกฤดูนะหวังว่าคุณคงคงพอเข้าใจ เอ่อจะมาจัดปรับความรู้ให้ท่านอาจารย์มหาเมฆใหม่มันมีจริงๆ การถกเถียงเรื่องพระนิพพานในศาสนาเราเนี่ยท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่าถ้าวิชาธรรมกายมโนมยิทธิวิชาหลวงปู่ดูหรือวิชาธรรมะเปิดโลกของเขาสมโพธิเนี่ย ไม่ใช่วิปัสสนานะ จะเห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นพระนิพพานไม่ได้นะจริงๆแล้วอะท่านอาจารย์เนี่ยให้นัยยะเอาไว้นะ ท่านอาจารย์บอกว่าเพียงแต่ว่า จะต้องไปแก้สภาวะธรรมอีกตัวเรากับพระนิพพานหรือปรมัตถ์เนี่ยจะรวมกันเป็นหนึ่ง และคนได้ธรรมกายได้เอ่อกายวิสุทธิเทพเนี่ยถึงจะไม่ถอยกลับ คือจะต้องเหมือน เก้าสิบเก้าจุดเก้า แหละจะต้องไปทำอีกหนึ่งอย่าง เพื่อถอนอุปทานธรรมเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ตัววิชาผิดไหมไม่ผิดนะตัววิชาเองเนี่ย เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นึกออกไหมวิชาธรรมะเปิดโลกก็ดีที่ท่านอาจารย์มหาเมฆพูดถึงหลวงพ่อคงจัตตมโลนะ ท่านก็บอกว่าหลวงหลวงพ่อคงเนี่ยก็ ผ่านแล้วรู้จักออกจากสิ่งคู่ได้แล้วอันเนี้ยอยากให้ไปลองอ่านกันดูอันเนี้ยนะครับฝากอีกเรื่องสำคัญคือที่ครั่นเนื้อครั่นโตกันมากนะครับเรื่องที่เสกของวัตถุมงคลผมก็จำได้ เพราะสมัยก่อนเนี่ย มีกลุ่มปริญญานี่แหละมา เขาก็ทำการบ้านมานะ มาแขวะเรื่องนี้ไม่ว่าจะเรื่องหลวงปู่แหวนหลวงพ่อวัดปากน้ำก็ดีหลวงปู่ดูหลวงพ่อฤาษีเนี่ยเรื่องเสกของท่านอาจารย์มหาเมฆเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า ท่านก็บอกว่าไม่ต้องสงสารพระพวกนี้หรอกเหมือน กลุ่มนั้นเขาก็ใช้คำว่าน่าสงสารนะแบบเข้าใจผิดการเสกของอะไรประมาณนี้นะเหมือนเป็นของพราหมณ์ไม่ใช่พุทธ เสกแล้วกลัวอาจารย์เหล่านี้จะไปอบายภูมิ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องสงสารหลวงพ่อวัดปากน้ำไม่ต้องสงสารครูบาอาจารย์นะครับสายพระอาจารย์มั่นล็อกไม่ว่าหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่ขาวเนี่ย หรือหลวงพ่อฤาษีหลวงปู่ดูเนี่ยซึ่งท่านอุตส่าห์จัดรายการมานะว่าเสกของคือเขาก็รู้ครบเหมือนกันแหละ ท่านบอกว่าคนเสกจริงๆอ่ะคือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่มาเสกเพราะฉะนั้นถ้าด่าไปเนี่ย ครูบาอาจารย์เหล่านี้ แค่น้อมนำพลังนึกออกไหม แค่เป็นผู้อาราธนา คนเสกคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วถ้าท่านด่าพ่อตัวเองพวกท่านก็ต้องตกนรกอ่ะ ไม่ใช่พระพวกที่เสกของแต่พวกท่านเนี่ยตก คือเราจะดูแค่การเสกของไม่ได้ท่านอาจารย์มหาเมฆเคยบอก เพราะครูบาอาจารย์น่ะท่านไม่ได้ทำเป็นพาณิชย์ ท่านจะให้เสกคนเนี่ยเป็นอุบายเนี่ยเข้าถึงธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะอย่างที่เรียนว่าท่านบอกว่ากำลังใจของคนกึ่งพุทธกาลตก จะบอกว่าการเสกของพระที่เสกของทำเครื่องรางนะไม่ดีนะไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ปัญญาน้อยเกินไป ถ้าอีกนัยยะหนึ่งพวกที่ไม่เสกของเนี่ยก็เป็นอีกนัยยะหนึ่งคือไม่มีปัญญาทำดีเท่าเขาแล้วก็มาอิจฉาเขานะที่ท่านพูดให้ฟัง ผมจำได้ว่าพระพวกนั้นหน้าม้านไปเลย คือแบบว่าโอ้โหอย่างแซบอ่ะ ผมฟังดูเออท่านพูดมันก็มีเหตุผลอ่ะ คุณว่าจริงไหมอีกหลายเรื่องนะครับ ทั้งปัญหาธรรมดาและระดับปรมัตถ์เนี่ยอ่านได้จากหนังสือเล่มนี้แล้วเราจะต่อเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ความจริงแล้วเนี่ย แม้แต่ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย ท่านอาจารย์มหาเมฆก็รู้จักนะ และเคยไปพบกันเพราะว่าเดินทางก็เคยไปอยู่ที่สวนโมก ท่านอาจารย์เนี่ยก็เคยแนะนำถึงธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปอ่านในหนังสือเล่มนี้มันจะบอกอะไรคุณหลายอย่าง นะครับก่อนเรื่องต่อเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ฝากหลายท่านไว้ก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะหลายท่านที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วเหมือนครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนดูถูกวัตถุมงคลนะ คือผมเองก็ไม่เคยเลื่อมใสมาก่อนผมก็มีประสบการณ์ที่เกือบตายมานะครับหลายหลายอย่างอยากให้คุณลองฟังดูรับรองว่าผมไม่โกหกใครอ่ะคุณลองอ่านดูก็แล้วกันนะมันจะบอกอะไรหลายเรื่องฝากไว้ก็แล้วกันขอบคุณนะครับ